ขอต้อนรับพี่น้องสู่ตลาดนัดโคกระบือส้มป่อยน้อย มื้อนี้เป็นวันที่ 8 ครับ งัวควายหลายพี่น้องครับ หลังจากประกาศยุติสงครามก็งัวควายเข้าสนามเต็มคือเก่าพี่น้องครับ แจ้งพี่น้องนิดนึง มื้ออื่นตลาดแยกกันชั่งขายคือเก่าพี่น้องครับ เวียดบักหัวปิงปองนี่ก็มาพี่น้องครับ มันซื้อ ไปฟังราคานำกัน ขอบคุณหลายที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นิดนึง เสียงแหบๆนิดนึงพี่น้องครับ มื้อคืนมันมีงานนิดนึง <laughs> ข้างบ้าน งานขาวดำครับ <coughs> ใส่ละงัว
ขายมาแล้ว
ขายเมื่อล่ะ
มาแล้ว
ขายเมื่อเดาเจ้าต้องออกพร้อมคนอื่นเขาเด้ รถอัดกันอยู่ข้างหน้าออกบ่ได้นะ
นั่นติมันออกบ่ได้ที่จึงจะอยู่
<laughs> จังสี่ขายอะไรจังไสนี่
นั่นเจ้าของเรานั่ง
ขายแล้วบ่ ตัวใดอ้ายตัวนี้ขายละ ตัวนี้เล่ตัวนี้อะไรปานใด ใส่ละพ่อใหญ่ห้วยอย่าเฝ้าใส่ได้ คุยกันก่อนคุยกันก่อน เบิ่งแต่คลิปเนาะ
ม่อนของผม
ของไผตัวนี้เอ้าของไผ
เจ้าของไปใส่ ม่อนของผมเด้อ
ของไผล่ะถามไปสั่งมาน่ะ เอาบ่เป็นหยังครับไป เอาคนที่เพิ่นว่าอยู่อ้าวตัวนี้เท่าใดตัวสีเท่าใดนี่อ้าย
ขาย 10,500
ขายล่ะ
ขายแล้วครับขายแล้ว
ขาย 9,000 เขาก็ซื้อ 500
โอ้ ไปละไปละ จุ่มนี่เดี๋ยวจะถามใหม่เด้อพี่น้องครับ จุ่มใหม่ เอา หยอกล้อม่วนกันพี่น้องครับ อย่าไปเครียดมันเด้อ ใส่ละอีพองัวมาใส่ยาวๆอะไรปะเนี่ย
เขาเพิ่นไปคนนึง
โอ้ เมื่อกี้บ่ โอ้ บ่อยถามเลยพี่น้องครับ ไปไปย่างไป ด้านหลังนี่ไม่เอาเด้อพี่น้อง งัวดึกถืองัวนิดหน่อย เดี๋ยวไปเบิ่งงัวดีกว่า โอ้ องค์ใหญ่เข้ามาอยู่เว้ย ใส่ละพอไป ใส่ งัวอยู่ใส่
งัวนี่แหละครับ
แม่นเบิดเลยบ่ อ้าว เดี๋ยวถ่ายก่อนเด้อ เบิ่งให้หลายตอนนะพี่น้อง เนี่ย กูจะถ่ายปลาค่ายนี่ไม่ฉีดแล้ว <laughs> ถ่ายไปไหนตัวนี้
ขาย 7,700
7,700 ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
ลูกขายขาดทุน บัดลูกขายพ่อขายมีกำไร
อีดำไรบัดอีดำไร
อีดำ อีดำจักบาทอู
อีดำจักบาทหัวหน้า ฮะ
เอา 500 ครับ คนอันนี้แหละคนซื้อไปแล้ว
โอ้ อีนี่ขายอะเนาะ
ครับ ตัวนี้ขาย 7,700 นี่
เบิ่งกี่ละพี่น้อง ตัวบักใหญ่นะ
คันเวียดนี้จะซื้ออยู่ 8,000
เนื้อมันดีเด้
8,500 บนไหน คันเวียดนี้ซื้อที่ 8,000 มันงามกระดอก
อย่าลืมนะ มันประกาศหยุดรบไปเด้อ มันสิเข้ามาได้จักหน่อยนี่ <laughs> เอา บ่ว่ากันเนาะ ไป ใส่ ตัวนี้ขายเลยพี่น้องเอา โอ้ มึงก็จะเป็นวุ่นวายกับงัวนะเอา อุ้ยทั้งโทรศัพท์แตกมึงให้มาเลย พี่ เจ็บมาเนี่ยมันจะแตกแล้วเอามาฉีด โอ้เอา เอามึงเอา ปล่อยมัน
เก่ง
มันเขาซื้อแล้วเขาบ่ถามให้เขาบ่วนแต่หูราคามาแล้วอุ้ยตัวบอกไงเลยวะ หาโทรศัพท์ไทยอีกครึ่งหนึ่งก่อน อุ้ยตัวนี้แม่เดี๋ยวเด้อ
7,000 เองนะ
โอ้ พอพันเลยตัวนี้พี่น้องครับคุณณรงค์เด้อที่อยู่นครสวรรค์เนี่ยพอตัวหนึ่ง ของไผ่วะนี่ ของนางบ่ นาง ของโตบ่ ของไผ่ โอ้พี่เด้เจ้าของ ฮะ พี่เด้เจ้าของมาล่ะขายอะไรบ้างได้ อู้
48,500ครับ
48,500เอาหูเห็นเจ้าของไปแล้วเดี๋ยว ไปหลายๆไปซ่าๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าซีเรียสกับผมเด้ผมมื้อนี้สิถ่าย จากเสียงโดนนิดนึงพี่น้องครับเพราะว่าเมื่อคืน อยู่ข้างบ้านมันมีงานขาวดำก็ได้นั่งเป็นหมู่40,000กว่า อย่างนี้ไปล่ะ โอ้ย40,000กว่าพี่น้องครับ เมตร65มันซ้ำหน้าผากผมนะ ผมสูง165บักนี้ ซ้ำหน้าผากผม เอาเบิ่งเอาพี่น้องครับ เดี๋ยวมันยางไปใส่แล้วเจ้าของงัวเมื่อกี้มันยางไปเอางัวไปส่งมา หูราคามันแหละครับผมโทรว่าเมื่อกี้พี่น้องเดี๋ยวจะขอเบอร์ให้ มันไปดีมันอย่างนี้ไปเลยเอาพี่น้องนี่เด้อ คือบ่สำนีตัวนี้คือบ่ไอ้
คือแน่ใดครับ
เขาทายเลยเนาะมันได้อยู่เนาะ
มันได้ครับ
พอพัน
มันที่เป็นเปลี่ยนเนี่ย
มาได้มั้ย อุ้ยมันนี่งวดเขาร้ายพี่น้องครับ
โอ้
เอา
เป็นยังนี่
โอ้
ยางลวงมันเอง
โอ้ยเสียบไม้เด้อเสียบไม้เด้อ เสียบเขาคางเลยนั่นน่ะ เบิ้งพี่น้องใส่ละเขาคางบ่ได้เขาคางบ่ ถือบ่
เอาคางเสือ ขับเหลืองก็บ่ว่า
ไม้
ลงไปเลยเนาะ
ไม้เลย ว่าเขาแหลมนี่ไม้เลยนี่
สุกใส่สุกดากใส่นี่
ห่วยนี่ท้ายงัวดิ เอาเตะใส่เนาะ เอางานเขาแล้วที่นี่ฝนตกเลย เดี๋ยวเด้อพี่น้องฝนตกฝนตกฝนตก เวียดมันไล่ซื้องัวตอนนั้นพี่น้องครับงัวน้อย มื้อนี้ บ่ค่อยอยู่ดอกพวกนี้ ย่างไปใส่กันเนี่ย เขาหลีฝนอยู่อีพอเอ้ย เขาหลีฝนอยู่ฝนสิมาแล้วนะตอนนั้นงามพี่น้อง40,000กว่าเด้อตอนนั้นตอนนี้ยังบอก40,000ยังก็ต้อง ตอนนี้แม่ลูกตัวนี้งามวะเจ้าของไปใส่วะ เอา เดี๋ยวจะพยายามถ่ายให้หลายคลิปพี่น้องครับฝนมันเริ่มตกแล้วพี่น้องครับประเทศนี้ เรื่องบ่ได้ถ่ายยังพี่น้องเอา โอ้ยตายห่าเนี่ยแม่งฝนตกเว้ย โอ้เดี๋ยวเด้อ ปิดก่อน ฝน มันเบาลงหน่อยหนึง งบถูด้านท้ายสนามหลายได้พี่น้องครับ นี่ที่กัน โอ้มาพ่วงหนึ่งเลยเว้ย งอโค้งอะไรไปไหนอีพอ โค้งอะไรไปไหนงอโค้งอะไรไปไหน
ของผม
เท่าใด
ว่าจะเอามือหน่อย
โค้งคักเลยเนาะ <laughs> โค้งกับโค้งผู้ดอก ตอนนั้นล่ะ
ๆดูนี่ก็หมื่นน้อยๆกัน12,000น้อยๆ
12,000ตอนนั้นหมื่นเท่าไหร่เอาอีโค้งตอนนั้น
ตอนนั้น11,000
ห่างกัน1,000เนาะ10,000กับ12,000เอา เพิ่นเอางัวโค้งมาขาย สมัยก่อนงัวโค้งตัวนี้มันบ่แม่นราคา12,000นี่พี่น้องมันราคา9,000นะ ห้องไว้ให้ต่อซื่อๆดอก
มอนุกหลอกเขา
ห้องไว้ให้ต่อซื่อๆ
เจอหรือว่า ใกล้ๆที่ทัดจี้เขาอยู่ทางไหน
SP เนี่ยพี่ของไผเนี่ย
นี่ของ
เขียนหมื่นเดี๋ยวนี้ เขียน12,300เดี๋ยวนี้
ก็12,300เอา
ใส่ตัวใด
ก็ตัด2,300เอา
ตัวใดตัดตัวใด
ตัวนั่นน่ะ
นี่ครับ
12,300โอ้มันแน่นกว่าเนาะ มันแน่นกว่าตัวนี้หมื่นตัวนี้11,000ตัวนี้11,000แม่นตัวแม่นมาตัวอีน้อยนี่มันอุ้ยเหยียบกูอีก
ไปถามรถอยู่ทางไหนจะได้ส่งคืน
แม่ลูกแม่ลูกครับ
ที่มองตลอดรถอยู่ไหนไปถามรถก่อนเดี๋ยวไปส่งเขาเพราะว่าให้มัน
ตัวนี้บ่
รถอยู่ทางไหนไปเนี่ยรถ
แม่ลูก แม่ลูกเท่าไหร่
แม่ลูกเอา16,000
ตัวใดแม่ลูกตัวใด
นี่แม่น่ะลูกสาวหน่อย
ถ้าพ่อแม่เนี่ย11,000เนาะ
ครับ
ลูกมันเท่าไหร่
ลูกอี8,500
มัน เดี๋ยวเรามาบวกกันเด้อ ลูกนี่ถ้าแม่นแยก8,500เนาะ
จะ8,500กับ11,000
กับ11,000เอา ต้องแยกทำต้องทำแบบนี้เพราะว่าเพิ่นขายมาเป็นแพ็ค
เนี่ยกูตรงหน้ารถสบาย
ทีมงาน สิคอรภูมิ
นมเมืองช้าง
หนุ่มเมืองช้างแล้วมาบ่บ่นี่ ท่านมาบ่
ท่านเด้
ไอ้ท่านรองมาบ่
โอ้ท่านรองชาวอยู่แถวนั้นแหละ อยู่แถวนั้นแหละ
เอาเบอร์มาใส่ผมเร็วเบอร์มาก่อนเร็ว
ฮะ
มีเบอร์บ่ล่ะ
เบอร์มันบ่ฮู้นี่ผมยอม
สุ เบอร์กับหนุ่มเมืองช้างเนาะ
นมเมืองช้างใส่
เอาหนุ่มเมืองช้างจบไปสิไปถามให้เด้อพี่น้องครับ เพิ่นขายเป็นแพ็คคู่เท่านั้นแพ็คคู่ครับบ่แยก แยกก็ได้แยกก็ได้อยู่โทรเอาพี่น้องได้ขอเบอร์ให้เนี่ย ตัวผู้น้อยหลายปานใดครับบ่ ฝนมันหน่อยเนาะ
ครับ
ฝนหน่อยเนาะ
คนหน่อย
สิขายเท่าใดนี่จักพันนี่
อันผมซื้อเพิ่นครับ
ซื้อไปเลี้ยงบ่
ครับ
ขายปานใดพอ
ซื้อ45
4,500อีพอซื้อไปเลี้ยงล่ะ เอางานเขาเลยพี่น้องฝนตกประเทศนี้ เอาผู้ใดบอกว่าฝนบ่ตกตกเด้อวันนี้ มา
นี่ทายหัวงามเนี่ยโชคดี
โอ้เอาปิด
บอกงามอยู่กล่อง
อ้าวพี่น้องครับมาเบิ่งเด้อประเทศนี้ของแท้ของแท้
แค่
เขายังไม่เห็นหรือยังนี่ ดึงออกมาเถอะดึงมาเดี๋ยว
ยังอยู่
ปลดออกมาปลดออกมาเร็ว ปาดเป็นรูปบักใดล่ะอีพอเอ้ย
มันให้15มันให้
เป็นรูปบักใดผมถามกันเป็นรูปบักใด
ปูคือกันครับบ่ได้ถาม
เอาลูกบักบูฮูด้วยครับ เป็นงัวตัวผู้น้อยๆครับอายุประมาณ แต่จักเดือน
ประมาณ8 เดือนกว่าเลยล่ะ
7-8 เดือนเนาะเขามันออกแล้ว
7-8 เดือน
เนื้อหนังมังสามาละพอพันกกหางพี่น้องครับ ตัวผู้เด้อ เม็ด ประมาณเม็ด30ได้อยู่เนาะ
แมนแมน
มึงหนามันก่อนเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวสิฟันธงกันเด้อมันเป็นง่วงบุดูบักใด
ลอง
เอาเบิ่งจากประสบการณ์ทายง่วง <laughs> บ่บักพริกแดงกับลูกบักเค68เด้อ
แมน
<laughs> เอาบ่บักพริกแดงเค68แต่ว่ามันอาจจะไปทางบักเค68มากกว่า เบิ่งแค่ข้อขามันพี่น้องครับ <laughs> เอาลูกบักบูฮูครับเท่าใดเปิดไว้โทษเปิดไว้เท่าใด
เปิดไว้3,000
หลักหมื่นเนาะ
หมื่น
โอ้ห้องราคากำลังดีเนาะให้ต่อเนาะ
แมนแมน
หมื่นโพมาขายเมื่อเล่นบ่
ขายตีนอ
<laughs> หมื่นโพขายเหมือนพี่น้องโทรเอาเบอร์มาก่อนแล้วเราจะลงให้แล้วเนาะเบอร์มา ก่อนแล้วจะลงเฟซบุ๊กให้นะ เบอร์มาใส่แล้วเนาะ
โอ้
โยกเสียงดัง
099
099
006
006
1216
1216ตัวนี้ทายด้นๆเนี่ยเพราะว่าเห็นของงามแล้วพี่น้องนานๆพอเธอหนึ่งเด้อ
แมน
บ้องอ่อง บ้องดีองศาใดพี่น้องครับอายุประมาณ 7-8 เดือนนอกอนาคตพอพันธุ์กกหางแต่ลูกนี่บ่ฮู้ได้พี่น้องผู้ฟันธงแต่ว่าห้องไว้13หมื่นโพมาขายเมื่อแล้วว่ะ <laughs> เอา โอ้ตัวนี้งามเด้อไทยนดๆเนี่ย
งามงาม
หน้ารอๆเลยเพราะว่า68ว่ะ เอา
ว้าย ก็หู้แล้วเนาะ
พ่อใหญ่ปลาจะว่าหัว68ว่ะ มึงกี่ล่ะพี่น้องเด้อทายโดนๆแน่ถ้าผู้ใดบ่ซื้อตัวนี้ไปนะราคานี่
มันก็มีตำหนิจังสี่แน่จักเล็กจักน้อยล่ะ หางมันไป
เบิ่งขังมึงขามีจ้องบ่ขาจ้องขาจึงบ่บ่มีเนาะ
บ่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 
หัวหน้าหูแห้งเลยสีมันโอ้ย
สีนี่เจ็บเลย
แต่หางมันไปถือใบไผ่แล้ววะ
อุ้ย
สร้างมาถอดยังว่าเกิด
มันบ่ได้หางเชิงหรอก
เออแม่น
กกเบิ่งทีละ
มันใหญ่ มันใหญ่ยันโตต้นแม่นนี่หัวหน้า
เบิ่งนอกดีบ่ล่มพี่น้องครับนี่อนาคต 7-8
นอกต้องดี
หัวหน้า
เดือนกว่า
หัวหน้าหูแห้งเงาหางก็ดี
เงาหาง
เออ
ไข่
เลี้ยงไว้ใกล้
ดีไข่เป็นเหี้ยงเอี่ยมๆอยู่
ป่องเสื่องดีเนาะ
หัวยังหน่อยๆยังหน่อยๆไปสัก
หัวหน่อยๆ ราคาเท่านี้พี่น้องซื้อไปอนาคตเด้อ ต่อไปถ้าเลี้ยงดีๆนี่ต้นนี้ 4-5 หมื่นเด้ถ้ามันรอดเด้
แมน
<laughs> ไป
ไอ้
เอาเบอร์มาใส่อีกรอบนึงเลยลง
099
099
006
006
1216
1216เอา ปึ๊บ หลังจากที่ออกมาจากฝนมันตกเมื่อกี้พี่น้องผมเข้ามาด้านท้ายสนามมื้อนี้ก็คือ มันมืดฟ้ามัวดินนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ป้าโอเคถ่ายรูปบ้างนี่มีคนรูปรออะไรอยู่นี่บัว
มาขายง้อได้บ่เนี่ยมานั่งถ่ายกล่องใส่ง้อใส่
นี่เลี้ยงก็ไม่สาวหน่อยนี่
โอ้ จักพันตัวนี้
5,700
เป็นอยู่ข้างกับผู้บ่าวเด้อตอนนั้นต้นหมื่นกว่าตัวนี้5,700 5,700เอาเบิ่งครับพี่น้องครับ กล่องเขาคือมืดๆวะเดี๋ยวเด้อ
5,800 5,700 ปิดขาย5500
ลงมา
5,500
เหลือตัวเดียว
094
เหลือตัวเดียวเท่านี้บ่
เดี๋ยวมาตัวเดียว
094
510
510
7256
7256 5,000 5,000ขายป่ะ
เอาจากผู้เป็นได้100
เอ้า
200เพื่อได้ค่าน้ำมัน
โอ้จัก200เนาะ
พ่อได้นี่พอทีมงานนั่งนะเขางานบริ
งามบ่งามบ่พี่น้องเบิ่งตัวหน่อยกับตัวใหญ่ได้มันสีคนละสีเลยกับตัวนั้น โอ้ยตัวนั้นมันซ่อนตัวนั้น ผมขอของงามมันทายด้นตัว นั้นกับพ่อไปเลี้ยงตัวนั้น ตัวนี้ของไผตัวนี้สีแดงตัวนี้ของไผ
บ่ฮู้เลยของคน
ทีมงานทั้งสีคอ เอาตัวนี้18 โมงแล้วมันคือเงียบๆเนาะ เงียบได้มื้อนี้
เขาซื้อตะเวนนี้เขาพ่อ
เต็มแล้ว พี่น้องทั่วเด้อเมื่อกี้พี่น้องครับทั่วเด้อ บ่แม่นว่าผม ด้านหน้าผมมาทันยางไปเลย ไปยางไป นี่ผมทายไปแล้วครับนี่ ไปยางเข้าไปโอ้ยตัวนี้ก็งามเว้ย ขายเหรอ ขายเหรอตัวนี้เท่าใดพ่อ ซื้อตัวผู้ไปซื้อตัวผู้ตัวนั้นไปครับเอาตัวนี้ไปนำนี่พี่น้องเอ้ย 12,500 นี่ตัวผู้ตัวเมื่อกี้ก็ประมาณหมื่นกลางๆนะตัวนี้ 12,500 เอาไปผสมได้เลยพี่น้องครับ เงิน 30,000 ได้2ตัว อายุจักเดือนละพอ อายุมันจักเดือนละ อายุมันจักเดือนพอ
อยู่ในปีหนึ่งนี่
ครับ ปีหนึ่ง ปีกับปีเนาะ 12,500 เด้อแม่สาวหน่อยๆโอ้ยโทรศัพท์ตัวนี้มัน ฟัวหน้าผมเนี่ย ทายสองมือนะพี่น้องเด้อครับ 12,500 อายุประมาณปีหนึ่งน้ำล่างเรา เอามาตัวเดียวนี่บ่
ตัวเดียว
โอ้ เป็นน้ำมาตัวเดียวเนาะ เอาไปแล้วเว้ยงัวไม่โค้งโค้งไรไปไหน โค้งไรไปไหน โค้งไรไปไหน
1,100
11,111นะ โอ้งัวโค้งนี่แล้วงัวโค้งในราคาได้บ่นี่
เนอะ
งัวโค้งมีแต่ขึ้นหมื่นหมดเลยวะผมสังเกตแล้ว
หมื่นแล้ว
มีแต่หมื่นหมื่นเลยเนาะโค้งที่กระดูกกันเนื้อเขาซื้องัวโค้ง
มีแต่หมื่น
มีแต่หมื่นเลยเนาะมื้อนี้เนาะงัวโค้งมื้อนี้ราคาดีพี่น้องครับ เอาใส่เบอร์มาพอเอ้ยตัวนี้ ใส่เลขมาก่อน โทรศัพท์เจ้า เบอร์ 0
065
065
046
046
38
38
882
388 2 085
085
ครับ
065
065
065
ครับ
406
4
065
เอาไหมเอาไหม
065
ครับ
406
ครับ
3882
ครับผมเอาโทรเอาพี่น้อง 12,000 เนาะ แม่นบ่
12,000
เอ้าฝนตกอีก
ตกแล้ว
ไปมึงเอ้ยสิถ่ายอะไรเนี่ยเอ้าจะได้ได้ย่ายโอ้ย นั่งยิ้มอยู่เนาะ ฝนตกค่ำนี่พี่น้อง <laughs> นี่ เรียกไปถ่ายงัวเนี่ยฝนตกค่ำไป <laughs> เอาเขาเบิ่งงัวยังมาดิเอา งัวต้มเมื่อกี้นะโอ้ของดีของดีนะ ฝนมากพึ่ม คือนะพี่น้องเด้อฝนตึบมากเลยพี่นะมันจะไล่เฮาแล้วทีนี้ตกมานี่ครับวงแตกเลยทีนี้ โอ้เบิ่งกันหลายวะ ของออบบ่ ออบบ่ ของออบบ่ เออ เพิ่นเบิ่งอยู่บ่ต่ออยู่บ่เพิ่นต่ออยู่ของออบของหอยออบเด้อของคุณหมอคุณหมอหมอออบ ไล่มันออบ ฮะ ห้องแล้วบ่ บ่ทันห้องบ่ต่อเดี๋ยวบ่ต่อดอกเพิ่นต่ออยู่เดี๋ยวเสียมารยาทมาเบิ่งตัวนี้ดีกว่า
แดงๆสาว140แบบแม่ลูก
เฮ้ยฝนตกว่ะ
หัวโล้นๆ
มาตัวต่อไปพี่น้องครับเดี๋ยว